โอเคผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีกับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีเคล็ดลับดีๆนะครับที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นผลดีต่อเพื่อนๆนะครับผมว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับสำหรับการเก็บของนะครับแล้วก็ทำยังไงให้ของมันเห็นแล้วก็เด่นชัดนะครับมากๆนะครับเวลาเราลงไปนะครับแล้วก็เก็บของนะครับจะได้เก็บของทันคนอื่นแล้วก็จะได้เห็นนะครับว่ามันเป็นสิ่งของแบบไหนนะครับมันคือของอะไรใช่ของจำเป็นที่เราจะเก็บหรือเปล่าวันนี้ก็มาคลิปกันสั้นๆนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับสำหรับการตั้งค่าเคล็ดลับในการเก็บของนะครับให้ของมันมีแสงออกมานะครับในระยะไกลก็มองเห็นนะครับมาเดี๋ยวเรามาเก็บเดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันนะเข้าไปที่การตั้งค่าครับผม จากนั้นมาที่การเล่นเกมฮะ เลื่อนลงมาข้างล่างครับเราจะเห็นนะครับว่าตรงนี้นะครับมันจะคือขอบของปืนนะครับตามรูปภาพเลยถ้าเราปิดเนี่ยมันก็จะไม่มีขอบขาวนะครับแต่สำหรับตัวผมเนี่ยในเมื่อผมจะเปิดสีให้มันสะท้อนแสงแล้วเนี่ยผมจะไม่เปิดขอบขาวนะครับผมก็จะปิดไปนะครับผมจากนั้นฮะ เพื่อนๆจะเห็นตรงคำว่าลักษณะการกระพริบนะครับตรงนี้แหละครับสำคัญนะครับในการเคล็ดลับที่จะปรับตั้งค่าของอะไรต่างๆนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้แต่ใครที่รู้แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่การกระพริบนะครับแล้วก็จากนั้นให้กดคำว่านำไปใช้ฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะเพื่อนๆจะเห็นของแบบมันจะเป็นสีส้มๆไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนี่ยมันจะเป็นสีส้มๆแล้วก็กระพริบเว็บวิบวับวับนะครับผม อย่างสวยคือแบบว่ามันจะเห็นชัดมากๆนะครับ ยิ่งเราอยู่สูงเนี่ยแล้วเรามองมาไกลๆเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับผมมาเดี๋ยวผมลองเก็บปืนนะครับไปวางตรงพื้นให้ดูซิว่ามันจะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่เดี๋ยวผมวางเลยนะครับนี่ฮะ คือมันจะกระพริบเป็นสีส้มๆเลยนะครับเนี่ยสมมุติว่าเราวิ่งมาเนี่ยเห็นไหมฮะโอ้โหเรืองแสงแบบ วิบวับวิบวับ ทีนี้ฮะก็สามารถที่จะวิ่งไปเก็บปืนนะครับแล้วก็เลือกปืนสิ่งที่เราต้องการได้เลยเนี่ยเพราะว่ามันจะเรืองแสงแบบนี้ตลอดนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เรืองแสงจน ชนิดที่แบบว่ากระพริบแบบรัวๆนะครับมันก็จะเรืองแสงแบบเป็นสีส้มๆนะครับผมว่าแบบนี้มันก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมองเห็น พวกอุปกรณ์นะครับ ปืนนะครับยาของแต่งต่างๆนะครับได้ชัดขึ้นแล้วก็ทำให้เพื่อนเนี่ยเลือกใช้ได้ถูกต้องนะครับผมโอเคก็สำหรับเคล็ดลับก็ประมาณนี้นะครับถ้ามีเคล็ดลับดีๆก็จะมาแนะนำให้อีกนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ Maycq2 นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ ไฟกระพริบวิบวับวิบวับบ๊ายบาย